สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับช่วงนี้มาติดตามชั่วโมงข่าวกับคุณณัฏฐ์ณัญญากรและผมภูวเนตรนรินทร์ครับ
ค่ะมาติดตามสถานการณ์ล่าสุดกันนะคะที่บอกว่าได้เกิดเหตุการณ์โรงงานพลุระเบิดขึ้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีค่ะเป็นเหตุให้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนะคะก็ต้องหนีตายกันอย่างโอลหม่านเลยทีเดียวและล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ในจำนวนจำกัดแล้วก็ได้อยู่ในเขตพื้นที่ที่จำกัดเท่านั้นค่ะ นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะที่โรงงานพลุและดอกไม้ไฟของบริษัทแปซิฟิกไพโลจำกัดซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่เก้าตำบลห้วยแห้งอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีเกิดระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงทำให้ชาวบ้านนั้นหนีตายกันอย่างโอลหม่านโดยต้นเพลิงนั้นเกิดขึ้นบริเวณสำนักงานด้านหน้าโรงงานจากนั้นได้ลุกลามต่อไปยังโกดังที่อยู่ภายในซึ่งพนักงานรักษาความปลอดภัยได้เล่าให้ฟังว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นเมื่อเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา ซึ่งขณะเกิดเหตุมีพนักงานอยู่ภายในโรงงานประมาณ หกสิบห้า คนและแม้พนักงานที่อยู่ภายในจะช่วยการสกัดเพลิงได้อย่างเต็มที่แต่ว่าเพลิงได้ลุกลามอย่างรวดเร็วประกอบกับมีการระเบิดเกิดขึ้นเป็นระยะระยะทำให้พนักงานทั้งหมดนั้นต้องรีบหนีตายเจ้าหน้าที่ต้องปิดกั้นการจราจรไม่อนุญาตให้ผู้ใดเข้าไปใกล้ในพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากว่ายังมีเสียงระเบิดดังขึ้นอย่างต่อเนื่องขณะที่รถน้ำจากเทศบาลตำบลห้วยแห้งและพื้นที่ใกล้เคียงกว่าสิบคันเข้ามาเพื่อฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามแต่เพลิงที่ลุกไหม้อย่างรุนแรงประกอบกับภายในนั้นมีพลุดอกไม้ไฟจำนวนมากทำให้เกิดระเบิดขึ้นจนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างรัตนตรัยต้องถอยร่นวิ่งหนีออกมาจากพื้นที่ทำให้การดับเพลิงนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบากและมีรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงได้รับบาดเจ็บสี่นายส่วนชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับโรงงานดังกล่าวต่างก็เร่งอพยพหนีออกจากพื้นที่เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย